Bò bò xuống. À, anh ơi, bảo như bò bò xuống chụp kiểu ảnh nó đẹp. Giả vờ đang bò bò chụp nó đẹp. Ờ, kiểu giả vờ bò bò chụp ảnh ấy. Đang như kiểu kiếp ấy.
Về chưa hay là lên?
Đi về thôi, về thôi. Thằng ơi, trả này cho nó về đi kiểu gì?
Đấy, chỗ này nắng đẹp này.
โอ้ยจะเดินละเนี่ย
Ủa, đi đường nào qua cầu đó ta? Đi đường nào? Đây đường cuối này đường kia tàu hay núi.
ตรงนี้มันจะเสียวข้างบน
ตรงนี้เหรอแต่ดูตรงนี้มันเตี้ยกว่านะ อ๋อ
Ủa, không có dây ai ai giúp đi.
นี่ไงนี่ไงโอ้ยไม่เจอมันสะท้อนแดดว่ะ ตายแล้ว
Mình đi cái đường trên nào. Người mình chỉ có một chân biết rằng là mình đã đi những đoạn đường như nào.
มีตรงนี้ดีกว่า
Kiểu đang bò bò thôi.
เธอถ้ากระจกแบบว่าใสๆน่าจะดี
ใส่แค่นี้แหละ
เธอเสียวไหม เราเฉยๆวะ เราก็เลิกกลัวความสูงแล้วเด็ก สาวไทยยังอยู่
ร้อยเมตรอ่ะไกล
ก็เราใช้เราไม่ได้ไปไหนแล้วไม่ใช่เหรอ เออหิวก็มีเสบียงนี่ อะไรอะ อะไรมันดัง อ๋อโดน <laughs> อุ้ย
Chị ấn đi đâu đấy? Cái bà này không nhìn thấy.
โอ้อันนี้เสียวเธอ <laughs> อันนี้เจียว
เที่ยวได้ไงเหมือนกันนะ มองไปมันลึก
นั่งถ่ายถ่ายรูปตรงนี้มันจะเห็นไอ้นี่ปะ
เดินมาถ่ายวิดีโอก่อนค่อยกลับ
เออปะให้มันเป็นช็อตๆไปดีกว่าวะ เลิกได้เลิกหยิบไอ้นี่สักที วิดีโอแล้วก็เสียดายไม่ถ่ายไม่ไม่ถ่ายดิ อะไรวะ
จริงเหรอ
ถ่ายคู่เปล่าหนูว่าไปทางพี่แบงค์
ông quay đây ông ơi
Nào, hai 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 ông cháu mình. Đây, đứng đây. Chả nhìn thấy gì? Thấy không? Chú gật vào.
Nó hơi chói ạ.
Chưa?
Rồi.
Rồi. Nó dày lắm mày không sợ vỡ đâu. To cứ đi đi.
แรงไว้หมวกจะปลิวไหมเนี่ย
Cứ bước thẳng lên. Cứ bước thẳng lên. Đây, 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 đây. Đây, dày lắm. Tha hồ.
See the light. See the light. See the light.
I think the
See the light. The light.
Is it a loop or we will backtrack?
Will, are you going to go down from
Đi nào.
No, we don't go down from there. We go back here.
อ๋อตรงเนี้ยเราปีนหน้าผา ปีนหน้าผา เสียตังค์เพิ่มอีกแล้ว พวกที่เดินเนี่ยนะเมื่อกี้เนี่ยนะ วันนี้เสียวเว้ย สุดแค่ตรงไหนเนี่ย <laughs> หายใจทางปากแล้ว ดีนะว่าลมแรง ไม่มีอะไรรองเลยเนี่ย ดูนี่ เสียวอะไรหล่นเนี่ย หล่นไปไม่ต้องทาง ไม่มีใครเก็บให้หรอก โอ้ย เมื่อยเนี่ย นั่งก่อนไหม เคี้ยวฝรั่งบ้านะไม่มีกินด้วย คอแห้ง น้ำมันหมดแล้ว
เอากินหมดเลยสองขวดอ่ะ
มันโหมันเป็นน้ำเธอ มันเหลือจากรุ่นแค่ไหน
เออไม่บอกอ่ะ
มันเหลือจากรุ่นแค่ก้นขวด
Thế là mình đã, tức là chứng tỏ là thần kinh mình cũng thép, mình đi được này là tốt rồi. Đi hai nó nó béo nó còn không đi. Nó ngồi
กินหมากฝรั่งเหรอ
เราต้องเดินไปอีกเหรอ ตรงนี้แล้วก็เดินไปอีกเหรอ
ไม่รู้ เหมือนจะมีมีซ่อม
นี่เขาก็ทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม
ซ่อมกันอยู่เนี่ย
เป็นทางเดิน
อันนี้เสียวเหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ย โอ้ยอันนี้เสียว โอ้ เออ อ้าวแบตเตอรี่ต่ำอุ้ยชิบหายต่ำตอนไหนเนี่ย เสียบแบตละ พักเสียบแบตก่อน ไม่ได้มองเลยว่าแบตอ่อน โอ้ยเดินไกล เดี๋ยว นั่งก่อน แป๊บนึง นั่งไหนอะ